สวัสดีค่ะ วันนี้ซีกับเจมก็พามาชมดอกซากุระสวยๆที่เมืองนาระนะคะ เมืองนาระนอกจากกวางแล้วก็ยังมีดอกซากุระสวยๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะตอนนี้เลยค่ะ สถานที่ที่เรามาที่นี่นะคะ ก็คือศาลเจ้าโอมิวะค่ะ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดชมวิวโอมิวะ เดินจากสถานีมิวะมาเพียงแค่ไม่กี่นาที ทุกคนก็จะได้ชมสถานที่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ศาลเจ้ามิวะนะคะ ดังเรื่องน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ น้ำที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บ น้ำนี้นะคะ ไหลลงมาจากภูเขามิวะค่ะ ทุกคนสามารถเตรียมขวดน้ำนะคะ มาเติมน้ำที่นี่แล้วนำกลับไปทานได้ที่บ้านได้เลยค่ะ ทางศาลเจ้านะคะ ก็ยังมีแก้วกระดาษเตรียมไว้ให้ สามารถดื่มได้ที่นั่นเลย โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ ใครที่แวะมาศาลเจ้านี้นะคะ นอกจากจะชมดอกซากุระสวยๆแล้ว ก็อย่าลืมขอพรเรื่องสุขภาพกันด้วยนะคะ
ชมดอกไม้อยู่เหรอคะ
อืม คุยกับดอกไม้อยู่ ฉันมีเธอเพื่อท
ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ